นานๆ นักแสดงหนุ่มโตโน่' ภาคิน จะอวดหวานกับนางเอกรุ่นน้องณิชา ณัฏฐณิชาสักที ล่าสุดพี่โน่หาเวลาว่างได้รีบไปรับหวานใจไปกินข้าว แต่ก็เกิดเรื่องทำให้หนูณิชาหน้างอ เพราะว่าโดนพี่โน่ดุระหว่างกินข้าว แถมพี่โน่ยังโพสต์คลิปหนูณิชาและฟ้องให้แฟนคลับดู โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวได้ถูกบันทึกไว้ในตอนที่เจ้าตัว และนางเอกสาวณิชาออกไปรับประทานดินเนอร์มื้อพิเศษร่วมกัน แต่ทว่าอยู่ดีๆ ฝ่ายหญิงเกิดอิ่มจนทานต่อไม่ไหว แถมยังมีอาการรู้สึกเหมือนจะคลื่นไส้ เลยกลายเป็นที่มาของบทสนทนาน่ารัก ซึ่งมีหนุ่มโตโน่ทำหน้าที่ทั้งเชียร์ทั้งบิ้วให้สาวณิชาทานอาหารให้หมด เท่านั้นยังไม่พอ เพราะงานนี้เจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นฟ้องแฟนๆ ที่ได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอดังกล่าวด้วยว่า แฟนคลับใครดูเอาเองนะครับ ทำงานกว่าจะได้เจอกัน แล้วมาเป็นแบบนี้ ดูแล้วตัดสินกันเอาครับ ปีศาจพยาธิน้อย ซึ่งสาวณิชารีบเข้ามาคอมเมนต์ชี้แจงสาเหตุที่หน้างอแบบนั้นทันทีว่า โอ๊ย คนมันอิ่ม จากนั้นแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์สงสารหนูณิชาว่า เอ็นดู โดนผู้ปกครองบังคับให้กินข้าว หยอกล้อน่าเอ็นดู อย่าดุพยาธิน้อยณิชาเลยพี่โน่ นานเจอกันพูดกับน้องหวานๆ น้องน่าเอ็นดูน่า พี่โน่อย่าดุน้องเลยค่ะ พาน้องไปทานข้าวบ่อยๆสิคะพี่โน่ ทำให้กลายเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่พระนางคนสนิท ที่ทำเอาแฟนๆบนโลกโซเชียลทั้งฟินทั้งเอ็นดูในเวลาเดียวกัน